ในคืนเดือนมืด คลองแห่งนี้เงียบสงัด น้ำดำสนิท ไร้คลื่นลม มีเพียงเสียงลมพัดแผ่วๆ และหมอกจางที่คลอเคลียผิวน้ำ แต่ใครบางคนกลับได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนเองจากความว่างเปล่า ชาวบ้านเล่าว่า คลองเส้นนี้เป็นประตูสู่โลกวิญญาณ และคือที่สถิตของผีพรายสาวผู้จมน้ำตายเพราะความรักที่ถูกหักหลัง เสียงกระซิบเบาๆ คล้ายจะเล่าความเศร้าที่ไม่เคยสิ้นสุด ทุกหยดน้ำคือร่องรอยของความเจ็บปวดที่ไม่อาจลืม ว่ากันว่า วิญญาณหญิงสาวคนนั้นไม่เคยจากไป เธอยังคงรอคอยเสียงของผู้คนที่ผ่านมา บางคนบอกว่าเคยเห็นเงาขาวซีดปรากฏใต้ผืนน้ำ ราวกับว่าเธอกำลังยื่นมือขึ้นมาขอความช่วยเหลือจากโลกของเรา ไม่ใช่แค่เรื่องเล่าในตำนาน ชาวประมงหลายคนต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกัน ขณะหาปลาตอนกลางคืน เรือของพวกเขาถูกคลื่นลึกลับผลัก ทั้งที่ลมสงบไม่มีสิ่งใดควรทำให้ผืนน้ำสั่นไหวเช่นนั้นได้ บางค่ำคืนที่เงียบที่สุด ผู้คนถึงกับเห็นเงาขาวลอยขึ้นจากกลางคลอง ลอยสูงเหนือพื้นน้ำเพียงครู่เดียว ก่อนจะจมหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงเสียงสะท้อนในใจและหัวใจเต้นแรงอย่างไร้เหตุผล ผู้เฒ่าผู้แก่จึงเตือนลูกหลานทุกคน หากได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อ ห้ามขานตอบเด็ดขาด เพราะนั่นอาจเป็นบททดสอบสุดท้ายของผีพราย เพื่อดึงวิญญาณผู้หลงใหลเข้าสู่ก้นคลองลึกมืดมิด น้ำในคลองบางคืนจะกระเพื่อมเป็นวงกว้างเองโดยไม่มีสาเหตุ คลื่นเล็กๆซัดวนราวกับมีใครกวนน้ำจากก้นลึก ผู้ที่กล้าขานตอบเสียงกระซิบอาจไม่มีวันได้กลับขึ้นฝั่ง มีเรื่องเล่าอีกว่า ครั้งหนึ่งมีผู้ชายผู้ท้าทายตำนาน เขาเดินมาคนเดียวในยามดึก เฝ้าฟังเสียงลึกลับที่เล่าลือ และแล้วเขาก็ได้ยินเสียงเรียกชื่อของตนเองอย่างชัดเจน เขายิ้มเย้ยตำนานแล้วขานตอบกลับไป นับแต่นั้นมาไม่มีใครได้พบกับเขาอีกเลย ทุกค่ำคืน สิบห้าค่ำ น้ำในคลองจะนิ่งผิดปกติ เงาจันทร์ที่สะท้อนกลับสั่นไหว เหมือนลมหายใจของใครบางคน ราวกับผืนน้ำกำลังเฝ้ารอผู้มาเยือน และใครก็ตามที่มองตานานเกินไป จะรู้สึกถึงแรงดึงดูดจากความมืดมิด คืนนี้หากคุณบังเอิญเดินผ่านคลองแห่งนี้ และได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อ คุณจะหันไปมองหรือไม่ หรือจะเดินต่อไปโดยไม่เหลียวหลัง เพราะบางเสียงอาจไม่ใช่เสียงของคนเป็น